สวัสดีค่ะ มาเห็นกับมาตำอิหยังหน้าคือมาเงาคักเงาแน่ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่ากำลังสิตำส้มถั่วกินข้าวนะคะ แล้วที่นี่มดคันไฟนะคะ มันอยู่ข้างล่าง กัดเจ็บเจ็บแสบจวดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เป็นคนที่หน้าบ่งามแบบนี้อยู่แต่ใดนะคะ เอาจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามาตำต่อโคเรโคเรโคเรนะคะ วันนี้จะตำส้มถั่วค่ะ
ตำส้มตำส้ม
ช่วงนี้กินตำส้มบ่อยนะคะ เพราะว่าเห่อมะเขือเทศเจ้าของค่ะ ก็มีพอได้กินได้เก็บทุกมื้อค่ะ
มื้อนี้สิตำเป็นส้มบักถั่วนะคะ ส้มถั่วส้มถั่ว ถั่วแดงค่ะ มันคนอยากไปปีกตัวมาข้างหลังนะคะ มันก็ข้างหน้า หน้าตรงนั้นเป็นไป
ค่ะบีบักนาว ใส่ปลาร้านะคะ อันนี้ปลาร้าต้มเอง คือหอมค่ะ เป็นส้มคือหอมค่ะล่ะฮะ ชิมเบิ้ง อืม เด็ด ไม่ต้องปรุงหยังเลยแบบนี้ ใส่เปลือกบักนาวลงไปคนทีหลังนะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตำไปตอนนั้นนะคะ กลัวมันขมค่ะ ก็เลยใส่ลงไปทีหลังนะ น่ากินมากเลยค่ะ ถั่วกรุบๆกรอบๆมากจ้า ว้าว แต่แซ่บแท้ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ ไก่ย่าง ไก่อบ ไก่ย่าง หอมๆป่ะคะ ว้าว ไปค่ะ กินกับตำบักถั่วค่ะ อาหารกลางวันของเราวันนี้ตอนบ่ายสอง <laughs> ไก่ปิ้งนะคะ แล้วก็ตำถั่วค่ะ ตำถั่วแดง